กรณีของน้องโนอาภญมณที่ถูกสาวสองคนเข้ามาทำร้ายภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งในย่านทองหล่อนะคะล่าสุดเธอคนนี้ก็ได้มีการนำผลตรวจจากแพทย์ค่ะไปเป็นหลักฐานแจ้งความเอาผิดกับคู่กรณีนางสาวภญมณจิรพัฒนสกุลหรือว่าโนอา นางแบบแล้วก็ผู้เข้าประกวดจากเวที Miss Tourism World สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อยื่นผลการตรวจร่างกายหลังจากถูกหญิงสองคนทำร้ายที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านทองหล่อเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเมื่อคืนค่ะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาจนตัวของน้องนั้นได้รับบาดเจ็บใครที่ติดตามผ่านโลกออนไลน์เห็นภาพก็คงจะต้องตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่
อืม
นางแบบสาวน้องโนอาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวค่ะบอกว่าหนึ่งในหญิงที่ก่อเหตุเคยมีปัญหาทะเลาะกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์กรณีเรื่องของการคบหากับแฟนเก่าของหญิงคนนี้เมื่อสองปีก่อนแต่ก็ได้มีการเคลียร์ปัญหากันแล้วส่วนหญิงอีกคนหนึ่งเธอบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะซึ่งหลังจากเกิดเหตุเธอก็ได้มีการเข้าแจ้งความก่อนที่จะไปตรวจร่างกายกับแพทย์ซึ่งแพทย์ก็ได้มีการนัดหมายให้ไปพบอีกครั้งช่วงเย็นนะคะของวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเนื่องจากยังไม่สามารถระบุได้ว่าแผลดังกล่าวจะทำให้เกิดแผลเป็นบนใบหน้าหรือไม่นี่คือภาพที่น้องเขาถ่ายแล้วก็โพสต์ลงไปในโซเชียลนะคะนี่ภาพนี้เลยคุณผู้ชมด้านผู้จัดการส่วนตัวกันบ้างค่ะผู้จัดการส่วนตัวของน้องก็เปิดเผยบอกว่างานแสดงแล้วก็งานอื่นๆที่ติดต่อไว้เนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นคุณผู้ชมตอนนี้งานถูกยกเลิกไปทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็คาดว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมูลค่าหลักล้านบาทพร้อมกับยืนยันจะดำเนินคดีทั้งทางอาญาแล้วก็ทางแพ่งให้ถึงที่สุดด้วย
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้หลังจากที่น้องโนอาเขาโพสต์เรื่องราวลงอินสตาแกรมคนก็เข้าไปคอมเมนต์ไปพูดคุยกันเยอะแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของฝั่งคู่กรณีกันบ้างนะคะเราก็พยายามที่จะนำเสนอทั้งสองฝั่งว่าแต่ละฝั่งเนี่ยลองมาชี้แจงซิมันเกิดอะไรขึ้นฝั่งคู่กรณีก็ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมเหมือนกันค่ะเป็นอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วก็พูดถึงต้นเรื่องของเหตุการณ์โดยยืนยันบอกว่านางแบบสาวเป็นฝ่ายที่ไประรานเพื่อนของเธอก่อน ไประรานตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนวันเกิดเหตุล่าสุดค่ะคือคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายไปเจอกันโดยบังเอิญที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านทองหล่อก็เลยตัดสินใจไปสอบถามเพื่อต้องการที่จะจบเรื่องด้วยการชวนออกไปคุยนอกร้านแต่พอชวนนางเอกสาวเธอคนนี้ปฏิเสธก็เลยมีการยื้อกันไปยื้อกันมาทำให้เกิดบาดแผลซึ่งก็ยืนยันนะคะบอกว่าไม่มีการรุมทำร้ายหรือว่าทำอนาจารใดๆพร้อมกับยืนยันบอกว่ามีหลักฐานทั้งตัวพยานทั้งข้อความแชทแล้วก็หลักฐานอื่นๆที่ชี้ว่านางแบบสาวนางเอกสาวคนนี้ ไม่ได้พูดเรื่องจริงนะคะเพราะบอกว่ามี
อืม
อืม
หลักฐานยืนยันหลายประเด็นเลย
ครับ
ถึงบอกว่านางแบบสาวคนนี้พูดไม่จริงในหลายประเด็น
ที่บอกว่าออกมาพูดออกมาให้ข้อมูลเนี่ยไม่จริงหลายประเด็น
อืม
อันนี้ไม่ตรงกัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ไม่ตรงกันละหนึ่ง
เพราะว่าทางฝั่งคู่กรณีก็ที่บอกว่าไม่จริงเพราะว่าเขาก็ต้องมีข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก็คงต้องดูแต่ว่าทีนี้เนี่ยตรงจุดที่ทางคู่กรณีบอกว่ามีการยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วทำให้เกิดบาดแผลไม่ได้มีการรุมทำร้ายเนี่ย กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจากตรงนี้หรือเปล่า
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยตกลงว่ารุมทำร้ายหรือแค่ยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วบังเอิญว่า มือไปโดนบ้างอะไรไปโดนบ้างอย่างนี้เหรอฮะ
อืม ทีนี้ก็ต้อง
อ้าวอย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
บังเอิญซะหนักเลย
อืม
อ่าหน้าเป็นรอยอย่างที่เขาโพสต์รูปตัวเองลงบนโซเชียลนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม